หลวงปู่สักกัน แล้วจะไป เออเป็นเจ้าภาพไปได้เพียง
นะครับ ลุงน้อย พี่น้องเลยอ่อนซ่อนหลาย นะครับ
หลังจากฟ้อนถวยหลวงปู่แล้ว คือทอดจะสมัยเป็นหนุ่ม <laughs> ไป แข่งดู สุพรรณบุรีนะครับ ได้อันดับหนึ่งแห่งประเทศไทย ผมก็ไปน้ำมู แค่นี้ยังกะเข่งเข่งข้างๆนะครับ เพราะได้เป็นขวัญหูขวัญตา แล้วก็ด้วยน้ำใสจริงๆก็คือ อยากถวย อยากไหว้หลวงปู่เฒ่าให้หลวงปู่เฒ่าได้ชื่นใจนี่แหละครับ
เอาละครับมาลุ้นกันครับว่าจะขึ้นไปได้ขนาดไหนครับ โคมนี่ครับเมื่อได้ เต็มที่แล้วครับก็จะปล่อยนะครับจะมีแรงดึง ส่งขึ้นไปสู่ท้องฟ้าครับ
ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปน้ำบ่
เอาแล้วครับขึ้นไปแล้วครับ ล่าสุดครับหลิงข่าวว่า โคมล่มมานี่แหละครับ ที่ปิวแวะแวะไปเนี่ย
นำไปนำบ่
ที่ปิวแบบ
สิพาไปเที่ยว
จะลงกับบ่ลงครับจะขึ้นกับว่าขึ้นนะครับได้ยินข่าวว่า
ไปดูลำ
ไปตกถึงสหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับ
อุดรไป
พี่น้องเชื่อมั้งครับนี่
ไหลเรือไฟจังหวัดบึงกาฬ
ก็แล้วแต่นะครับ ผมสืบทราบมาแล้วครับว่า มันเพียงเป็นข่าวโคมลอยครับโคมลอยคือโคมนี่แหละครับ เอาก็เป็นว่า ม้วนๆกันครับกับเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮานำมาเสนอให้ท่าน
ไปนำบ่
ได้ชม
ไปกินข้าวน้องคาย
จากอดีตสู่ปัจจุบันครับ
กินกล้วยเตี๋ยว
ย้อนหลังย้อนลึกเจาะลึกเบื้องหลังมาให้ท่านได้ชมอีกครั้งหนึ่งกดติดตามนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ
ไปเที่ยวต่อ
กับรายการเปิดตำนานสืบอีสานไทยบ้านเฮาขอบคุณครับ
ร้อยเอ็ดเข้าเขตยโส ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปบ่ละไปน้ำอายบ่ไปน้ำบ่สิไปน้ำอายบ่